ที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมครับมีผัวเมียคู่หนึ่งก็ขับรถกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยผัวเก่าของฝ่ายหญิงตามมาด้วยครับ
ค่ะ
แล้วชักปืนยิงสนั่นเลยเหตุการณ์นี้ผัวเก่าถูกยิงเข้ากลางหน้าอกเสียชีวิตเลยครับ นี่ฮะต้องกันพื้นที่ไว้ก่อนเลยนะเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสมเกียรติอายุ 42 ปี นี่ครับที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับในหมู่บ้านจัดสรรพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ ถูกยิงเข้ากลางหน้าอก1นัดแขนขวา1นัดและข้อมือซ้ายอีก1นัดครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนพกสั้นขนาด9 มม.ของผู้เสียชีวิตตกอยู่แล้วพบปลอกกระสุนปืนขนาด9 มม.ตกอยู่เกลื่อนพื้นรวม7ปลอกด้วย ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายธิติวัฒน์อายุ 29 ปีครับคนนี้เป็นสามีใหม่ของหญิงสาวเจ้าของบ้านหลังนี้แหละครับแล้วคนตายเนี่ยคือผัวเก่า
ค่ะ
นะเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายหญิงยังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะยังไม่พร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองคุณผู้ชมประมาณสัก 4 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆขณะที่รองผู้กำกับการนะตำรวจในพื้นที่รวมไปถึงทางผู้นำองค์กรอย่างผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการพันตำรวจเอกนพดลช่างเรืองท่านลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ไปสอบพยานแวดล้อมอยู่ด้วย ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนายธิติวัฒน์ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า เขาขับรถเก๋ง วนกลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อมอบตัวกับตำรวจคือพอยิงเสร็จปั๊บเนี่ยเขาตกใจขับรถหนีไปก่อน
ค่ะ อืม
แล้วประมาณสัก2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยเขาขับกลับมาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละคือเขาบอกเขาตั้งใจจะกลับมาเพื่อมอบตัวกับตำรวจเลยทางผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการก็สอบปากคำผู้ต้องหาในเบื้องต้นนะครับเขาก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงยิงผัวเก่าของแฟนสาวเขาครับ
ค่ะ อืม
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับแฟนสาวขับรถมาถึงบ้านแล้วระหว่างนั้นคู่กรณีลงจากรถกระบะพร้อมกับถือปืนเดินตรงปรีมาที่เขาเลยแล้วทำท่าจะยิง
อืม
คือทางคนก่อเหตุก็เลยเปิดประตูรถเก๋งหยิบปืนในกระเป๋าสะพายวางไว้ที่เบาะหลังเนี่ยยิงสวนไปหลายนัดคือเขาอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งพกปืนมาก่อนน่ะ
ค่ะ ทำท่าจะยิงด้วย
ทำท่าจะยิงเห็นท่าไม่ดี
กี่นัดที่ยิงไป
โอ้ไม่รู้เลยยิงไปกี่นัดไม่รู้เพราะตกใจ
โอ้ แปลว่าแบบรัวๆอะไรอย่างงั้น
จำไม่ได้ด้วยแต่เนี้ยปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่เกิดเหตุ7ปลอกด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะหลังเกิดเหตุเขาตกใจก็ขับรถหลบหนีมาตั้งหลักก่อนนะครับพอตั้งสติได้ก็รีบกลับมามอบตัวพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุครับ
คือเขาอ้างว่าเขาตกใจแล้วเรากระทำในลักษณะเป็นการป้องกันตัวว่าเพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยมีลักษณะมีการขึ้นลำปืนแล้วจ่อมาที่บริเวณเขาแล้วเขาก็เลยเอาปืนที่อยู่บริเวณหลังรถเนี่ยซึ่งอยู่ในกระเป๋าเนี่ยชักออกมาแล้วก็ยิงตัวผู้เสียชีวิตครับ
ก็คือจริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยคือคนก่อเหตุกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยตัว ตัวผู้หญิง
คนก่อเหตุ อ่า
ตัวคนก่อเหตุไม่ตอนนี้ไม่ได้อยู่
อืม
ครับ เพิ่งจะได้มาคบกันได้ประมาณสัก ไม่ถึงเดือน
โอ้เหมือนคบกันไม่นานเลยนะกับคนใหม่อ่ะแล้วบ้านเลยบ้านของผู้หญิงไงผู้หญิงเหมือนกับว่าก็เลิกกับคนเก่าแล้วก็มีรักครั้งใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าคนเก่าตามมา
อืม
ก็เลยเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาหลักๆคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ